ไปเพิ่มเติมสิ่งใหม่ สัมผัสประสบการณ์ใหม่ ค้นพบตัวเองในด้านใหม่ และคว้าอนาคตที่แตกต่างออกไปให้ตัวคุณ ที่ประเทศญี่ปุ่น สวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อันจะแชร์ประสบการณ์ที่อันมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันก็มาเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ที่ยูนิทัสนะคะ สาขาโตเกียว สิ่งแรกเลยที่ได้เพิ่ม ต้องบอกว่า skill ใหม่ที่ได้เพิ่มเติมเลยก็คือภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง
สาวโมเตโคไน
これ安心じゃない。
安心ですけど。
ก็คือเราสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้มากขึ้น สื่อสารได้คล่องขึ้น แล้วก็นำภาษาไปใช้ในการทำงาน แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆ พบปะผู้คนใหม่ๆ อยู่ที่นี่ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆมากมาย ได้พบเพื่อนใหม่ ได้เห็นมุมมองใหม่ๆ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆ มากมายเลย อย่างเช่น อันนี้เลย กินเนื้อม้า
She looks good. เป็นไง だからその時マークはいっぱいいろんな人の写真撮ったわけです。
กรึบกรึบ รสชาติก็ค่อนข้าง เอ่อ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ก็อยู่ที่นี่ก็ได้ไปหลายๆที่ที่ไม่เคยไปนะ สิ่งที่ประทับใจมากๆเลยก็คือการที่ได้มีโอกาสไปถ่ายงานส่งเสริมการท่องเที่ยวให้จังหวัดอากิตะนะคะ พอเสร็จจากถ่ายงานนี้ก็ทำให้เราค้นพบตัวเอง เลยว่าแบบเราจริงๆเราเป็นคนที่รักการท่องเที่ยวมาก แล้วก็ชอบในการทำวิดีโอ แล้วก็สนุกที่ได้มาเล่าเรื่องมาแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟัง แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นในที่ที่อันได้ไปมาแล้ว แล้วก็ได้รู้สึกมีแรงบันดาลใจในการที่จะได้ออกไปเจอโลกกว้างเหมือนเหมือนที่อันก็ได้ออกไปท่องเที่ยวเหมือนกันอะไรประมาณนี้ แล้วสำหรับเพื่อนๆใครที่สนใจที่จะมาเรียนต่อ
แต่ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง เร็วๆนี้ อันเห็นอีเวนท์ที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะวางแผนไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น เป็นงานอีเวนต์ของ JEDUcation
ก็เพื่อนๆสามารถดูข้อมูลได้ที่ลิงก์ใน description ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรนี้เลยนะคะ
ใครสนใจอยากไปวางแผนก็ไปปรึกษาพี่ๆเขาได้เลย
อันก็อยากให้ทุกคนได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะ